ร้อยคน นางรำภูไทยบ้านนาบัวหนึ่งร้อยคน นางรำจากชมรมบ้านเหนือบ้านใต้หนึ่งร้อยคน นางรำจากชมรมฟ้อนรำศรีโคตบูรณ์หนึ่งร้อยคน แขกรับเชิญในวันนี้นะครับ น้องอีฟไอ
ครับก็ขอสวัสดีนะครับอ่าพ่อพี่น้องนะครับอ่ามาพบกับผมนะครับบ่าวเคทีมงานในขอนแก่นนะครับมื้อนี้นะครับผมสิพาพี่น้องนะครับมาเบิ้งนะครับงานบวงสรวงนะครับอยู่นครพนมนะครับ ขององค์พญาศรีสัตนคราชนะครับ วันที่เจ็ดเดือนเจ็ดนะครับเจ็ดมื้อเจ็ดคืนนะครับ ตอนนี้นะครับเพิ่นกำลังนะครับสิเริ่มนะครับล่ำนะครับเสพี่น้องนะครับอ่ามาเบิ้งนะครับว่าเพิ่นสิล่ำได้งามบันไดนะครับครับกลับไปครับ
อัญเชิญเครื่องสักการะ องค์พญาศรีสัตนคราช ก็ได้เคลื่อนนะครับออกจากจุดเริ่มต้นโดยมีขบวนนางรำทำการแห่แหนออกมาตามขนบประเพณี ตามด้วย ศรัทธาชนทั้งหลาย ซึ่งได้น้อมนำมาซึ่งเครื่องสักการะบูชา องค์พระยาศรีสัตนคราช วันนี้นำโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมท่านวันชัยจันทร์อ่อน น้อมนำมาจากอำเภอเรณูนครจำนวน สี่ร้อย คน นางรำชนเผ่าผู้ไทยบ้านนาบัว จำนวน หนึ่งร้อย คน นางรำจากชมรมบ้านเหนือบ้านใต้จำนวน หนึ่งร้อย คน นางรำจากชมรมฟ้อนรำศรีโคตบูรณ์จำนวน หนึ่งร้อย คน
ข้างพี่ ข้างครับออกข้างพี่
ค่อยๆนำขบวนอัญเชิญเครื่องสักการะ เคลื่อนมาตาม ถนนนิตโยอันเป็นเสมือนมากสำคัญแก่นกลางของตัวเมืองจังหวัดนครพนม ซึ่งทอดยาวมาสู่ที่
แลนด์มาร์คแห่งนี้นะคะด้วยความยินดีอย่างยิ่งนครพนมนะคะมีชนเผ่าทั้งหมดแปดชนเผ่าเก้าชนเผ่ากับอีกสองเชื้อชาตินะคะเก้าชนเผ่านั้นเดี๋ยวเราจะเรียนให้ทุกท่านได้ทราบว่ามีชนเผ่าใดบ้างเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วนะคะเราก็นับได้ประมาณรวมพี่น้องชนเผ่าที่มีชาติพันธุ์ที่หลากหลายและอยู่รวมกันได้อย่างมีความสุขนะคะมารวมกันอยู่ที่นครพนม ถึงแม้จะหลากหลายชาติพันธุ์แต่ความรักความสามัคคีความปรองดองแน่นแฟ้นยึดมั่นและรักในขนบธรรมเนียมและวัฒนธรรมนั้นสืบทอดมาตั้งแต่บรรพ
อัญเชิญเครื่องสักการะในวันจันทร์วันนี้
ค่ะและนอกเหนือจากนั้นนะคะก็ยังมีท่านไพจิตรศรีวรขานอดีตประธานกรรมาธิการ กิจการสภาผู้แทนราษฎรด้วยนะคะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมท่านชลนินทร์วงศ์สิริธีรการพร้อมท่านรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครพนมท่านประธานการจังหวัดนครพนมและหัวหน้าส่วนราชการเดินทางมาถึงณจุดบริเวณ หน้าแลนด์มาร์คแห่งนี้เป็น
ครับ ระดับปริญญาตรีนะครับถือว่าเป็นการ สืบสานนะครับวัฒนธรรมประเพณีผู้ไทยนะครับจากรุ่นสู่รุ่นนะครับ การฟ้อนจะเป็นคู่นะครับ เป็นคู่คู่ไปนะครับ ก็จะมีท่ารำนะครับ ท่าบินท่าเพลินนะครับ เลียนแบบของ สิงสาราสัตว์นะครับ จะมีท่ารำเฉพาะนะครับ ครับผู้เลิก ว่าคือเสียงสูงแต่น่าอาจารย์นักดนตรี เอ้า ฮับเอ้า โอ้ยเดี๋ยวสาวผู้ไทย โอ้ ย
เตรียมมาด้วยความสวยงามไว้นะคะแล้วก็ขอให้ทุกท่านได้น้อมจิตและตั้งจิตอธิษฐาน
ได้เป็นประธานในพิธีมีแขกรับเชิญพิเศษคือคุณอีฟไอวารินชื่นชอบศิลปินดาราช่องแปดตลอดจนรวมพลศรัทธาสายบุญสายยานแห่งพระยานาคราชนะครับวันจันทร์
รอตรงเส้นก่อนนะคะเอ่อพอดีมีเส้นที่ยืนรอค่ะขอบคุณนะคะที่ให้ความร่วม